สวัสดีค่ะเจนเองนะคะ วันนี้นะคะเจนจะมาแนะนำการสร้างรายได้กับ PageQQ แบบง่ายๆนะคะ ต่อให้วันนี้คุณชวนใครไม่ได้เลย คุณก็ยังสามารถสร้างรายได้หลักล้านได้ยังไง เดี๋ยวเจนจะมาอธิบายให้ฟังนะคะ วันนี้นะคะหลายคนก็อาจจะกำลังมอง PageQQ อยู่ แล้วก็เกิดความกังวลว่าเอ้ยฉันไม่มีเพื่อน ไม่มีญาติพี่น้องหรือไม่รู้จะชวนใครคิดไม่ออกอ่ะคิดไม่ออก แต่วันนี้นะคะคุณรู้ไหมคะ PageQQ นะคะเขาจะมีรายได้ข้อหนึ่ง ที่บอกว่า ได้ 1% นะคะจากองค์กรที่ลึกลงไป 20 ชั้นนะคะไม่ว่าคนในองค์กรนั้นจะมาจากไหนก็ตามนะคะ 1% นี้จะได้จากค่าสมัครนะคะเป็นค่าสมัครแล้วก็ค่า Service System จากทุกคนที่อยู่ในองค์กรของคุณ ไม่ว่าคนนั้นใครจะแนะนำมาก็ช่างนะคะ มันจ่ายให้เรา 1% เลย ยกตัวอย่างนะคะ วันนี้เจนก็สมัครมาเป็นสมาชิก PageQQ แล้วเรียบร้อย แล้วก็มีเพื่อนนะคะ10 คนที่เจนแนะนำเข้ามาในระบบ เราไปดูกันว่ามันจะจ่ายเงินยังไงนะคะ เดี๋ยวเจนอธิบายให้ฟังให้เห็นภาพกันไปเลย วันนี้เจนสมัครเข้ามานะคะ ระบบ PageQQ นะคะเขาจะแบ่งโครงสร้างของสายงานเนี่ยเป็นแบบ binary นะคะ ไม่ใช่แผนการตลาดไม่ใช่อะไรนะคะ แต่เป็นการสมัครตามลำดับโครงสร้างนะคะ แบบ binary โดยการ auto place นะคะ สมมติว่าวันนี้เจนแนะนำคุณเข้ามาใช่ไหมคะ คุณสีส้มเข้ามานะคะ แล้วก็คุณสีเหลืองเข้ามา คอมพิวเตอร์มันก็จะจับวางจากด้านซ้ายไปขวาก่อนนะคะ โดยให้ทำเต็มทีละชั้นจาก 1 แตก 2 จาก 2 แตก 4 เพราะฉะนั้นชั้นที่ 1 เจนก็จะมีสมาชิกอยู่ 2 คนนะคะ คือสีส้มกับสีเหลือง แล้วถ้าวันนี้เจนแนะนำสมาชิกคนอื่นเข้ามา ชั้นที่ 1 ของเจนมันเต็มแล้ว มันก็จะไปวางที่ชั้นที่ 2 อัตโนมัตินะคะ โดยเริ่มจากฝั่งซ้ายมือก่อน ก็คือคุณสีส้มใต้คุณสีส้มก่อนเลยนะคะ คนที่ 2 ต่อมาก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ คนที่ 3 คนที่ 4 เจนก็แนะนำไปเรื่อยๆ มันก็จะถูกจับวางให้แบบนี้ค่ะ คนที่อยู่ข้างล่างคุณสีส้มฝั่งซ้ายมือเนี่ย คุณสีส้มก็ได้ด้วย 1% คนที่อยู่ข้างล่างคุณสีเหลืองนะคะ ที่อยู่ชั้นเนี้ยนะคะ คุณสีเหลืองก็ได้ด้วย 1% เพราะนั้นชั้นที่ 2 ก็จะมีจำนวนสมาชิกทั้งหมด 4 คน ทีนี้ถ้าเกิดว่าเจนแนะนำคนต่อไปนะคะ ชั้นที่ 2 มันเต็มแล้ว มันก็จะไปเติมให้ชั้นที่ 3 ค่ะ อัตโนมัตินะคะ หรือบางทีอย่าลืมว่าเจนก็มี upline เจนก็มีทีมงาน ทีมงานเจนแนะนำเข้ามา upline เจนแนะนำเข้ามา มันเข้ามาอยู่ในระบบ เข้ามาอยู่ใต้องค์กรของคุณ คุณก็ได้ด้วยนะคะ อย่างสีเขียว สีแดง สีน้ำเงินเนี่ย คนอื่นแนะนำมาไม่ใช่เจน คุณก็ได้ด้วย เพราะเขาอยู่ใต้องค์กรของคุณ เป็นชั้นที่ 3 ก็จะมี 8 คน ทีนี้ชั้นที่ 4 นะคะ มันก็จะทำให้เต็มทีละชั้นนะคะ ชั้นที่ 4 ก็ไล่ไปก็อาจจะมาจากเจน จากคนอื่น หรือถ้าสีเขียวที่เขาแนะนำมาทำงาน สีแดงทำงานด้วยนะคะ คนก็จะเข้ามาต่อเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ ถูกจับวางแบบนี้นะคะ สีน้ำเงินทำงานก็จะเข้ามาแบบนี้ ชั้นที่ 4 ก็จะมีทั้งหมด 16 คน คือคุณอ่ะจะได้ทั้งหมดเนี่ยค่ะ ที่อยู่ข้างล่างคุณนะคะ 1% ทุกคนเลยนะคะ ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งของคุณนะคะ ฝั่งสีเหลืองคุณก็จะได้ฝั่งนี้ทั้งหมดเลย ที่อยู่ใต้องค์กรของคุณ ไม่ว่าคนนั้นเขาจะแนะนำมาใครแนะนำมาก็ช่าง แล้วคุณจะได้แบบนี้ค่ะ ลึกลงไป 20 ชั้น คนละ 1% นะคะ ลึกลงไป 20 ชั้นนะคะ จากรายได้ค่าสมัคร 1% ของค่าสมัคร ก็คือค่าสมัคร 1,000 บาทใช่ไหมคะ 1% ของค่าสมัครก็คือ 10 บาทต่อคน เพราะนั้นรายได้ 20 ชั้น จะทำให้คุณมีรายได้ถึง 20 ล้านบาทนะคะ 1% จาก Service System นะคะ ก็คือ 3 บาทต่อคน รายได้ข้อนี้นะคะ จะทำให้คุณมีรายได้ถึงเดือนละ 6 ล้านบาทนะคะ โอ้โห มันสุดยอดมากๆเลยนะคะ นี่ขนาดไม่ได้แนะนำใครเลย ไม่ได้ชวนใครเลย ก็ยังสามารถสร้างรายได้เป็นหลักล้านขนาดนี้ คือมันเปลี่ยนชีวิตคุณได้เลย แค่ลงทุนแค่ 1,000 บาทอะ แล้วเจนก็ลองกดเครื่องคิดเลขดูตามนะคะ ว่ามันเกิดขึ้นยังไงบ้างนะคะ ชั้นที่ 1 ใช่ไหมคะ ตามที่เจนอธิบายก็คือเป็นแบบ binary structure คุณก็จะมีสมาชิก 2 คน ชั้นที่ 2 4 คน ชั้นที่ 3 8 คน 16 32 64 ไล่ลงไปเรื่อยๆ ชั้นที่ 10 ก็จะมีอยู่ประมาณ 1,000 กว่าคนนะคะ ค่าสมัคร 10 บาทต่อคน เพราะฉะนั้นชั้นที่ 1 คุณก็จะมี 20 บาท ชั้นที่ 2 คุณมีมาเพิ่มอีก 4 คน คุณก็ได้เพิ่มอีก 40 บาท เพราะฉะนั้นชั้นที่ 1 กับชั้นที่ 2 รวมกัน คุณก็ได้ 60 บาทแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้มาดูชั้นที่ 3 มีเข้ามา 8 คน 8 คน ชั้นนี้คุณได้ 80 บาท 80 บาทบวกกับ 2 ชั้นที่ผ่านมา บวกกับชั้นนี้ที่ผ่านมานะคะ คุณก็ได้ 140 บาทแล้ว นี่คือค่าสมัครนะคะ แล้วถ้ามาดูชั้นที่ 10 มี1,000 กว่าคนอ่ะ คุณก็ได้เป็นหมื่นแล้วค่ะ แล้วก็สะสมมาจากชั้นที่ 1 ถึงชั้นที่ 9 เนี่ย รวมกันอ่ะ ถึงชั้นที่ 10 คุณมีรายได้ 20,000 แล้วนะคะ จากค่าสมัครอ่ะ 1% จากค่าสมัครของทุกคนที่อยู่ในองค์กรของคุณ ไม่ว่าคนนั้นใครจะแนะนำมาก็ช่าง แล้วถ้า Service System คนละ 3 บาท ชั้นที่ 1 มี 2 คนคุณก็ได้ 6 บาท ชั้นที่ 2 มี 4 คน คุณก็ได้อีก 12 บาท 12 บวก 6 ก็ได้ 18 ใช่ไหมคะ ชั้นที่ 3 มาเพิ่มอีก 8 คน คุณก็ได้ 24 บาท 24 บวก 18 ก็เป็น 42 บวกทบทบทบกันมาเรื่อยๆ มาดูชั้นที่ 10 ค่ะ ชั้นที่ 10 นี่คุณจะได้ 3,000 กว่าบาท บวกกับของเก่าที่สะสมตั้งแต่ชั้นที่ 1 ถึงชั้นที่ 9 คุณจะได้รายได้ข้อนี้ 6,000 กว่าบาทเลยนะคะ แล้วมาดูถ้ามัน 20 ชั้นมันจะได้เยอะแค่ไหน จำนวนคนนะคะ ถ้ามันเต็ม 20 ชั้นจากการ auto place จากสมาชิกที่สมัครเข้ามาเนี่ยค่ะ จากการ auto place ของระบบคอมพิวเตอร์นะ มันจะมีสมาชิกอยู่ 1 ล้านกว่าคนเลยนะคะ แล้วคนละ 10 บาทนะคะ ก็เนี่ยค่ะ 10 ล้านเลยค่ะ 10 ล้านกว่าเลยนะคะ รายได้นี่พลิกชีวิตคุณเลยนะคะ นี่ชั้นที่ 20 นะคะ แล้วไม่รวมชั้นที่ 1 กับถึงชั้นที่ 19 ที่สมัครเข้ามา เอาไปรวมกันดูค่ะ ได้ 20 กว่าล้านเลยค่ะ 20 กว่าล้านเลยนะคะ เฉพาะค่าสมัครเนี่ยค่ะ แล้วค่า Service System นะคะ ถ้าถึงชั้นที่ 20 เนี่ย คุณจะได้รายได้ประมาณ 3 ล้าน บวกกับของเก่าที่สะสมตั้งแต่ชั้นที่ 1 ถึงชั้นที่ 19 เนี่ยค่ะ รายได้ที่เจนบอก เดือนละ 6 ล้านนะคะ เนี่ยค่ะ มันได้จริงๆ ถ้ามันทำเต็มทีละชั้น ทีละชั้น ทีละชั้น ซึ่งถึงต่อให้วันนี้คุณไม่ชวนใคร คนอื่นเขาทำงานมันเข้ามาในระบบคุณก็ได้ด้วย 1% จากทุกคนเลยนะคะ PageQQ นะคะ มันเป็น worldwide content ที่จะเปิดให้สามารถใช้งานได้ทั่วโลก เพราะฉะนั้นมันเป็นช่องทางที่คุณสามารถสร้างรายได้ได้จริง ต่อให้วันนี้คุณแนะนำใครไม่ได้เลย คุณก็ยังสามารถสร้างรายได้ได้หลักล้านจาก 1% เนี่ยแหละค่ะ จาก 1% เราเป็นกองทัพมด ที่มาแบบเป็นกองทัพถึงจะมาแค่คนละ10บาทคนละ3บาท แต่ถ้าปริมาณมันเยอะเราก็สามารถสร้างรายได้ได้เยอะจริงๆ วันนี้เจนเริ่มแล้ว เริ่มที่ตัวเจนเองก่อน และเจนก็แนะนำพ่อแม่พี่น้อง ญาติเพื่อนทุกคนที่เจนรู้จัก หรือคนที่เจนไม่รู้จัก ว่าตรงเนี้ยมันดีมันสามารถสร้างรายได้ได้จริง คุณไม่ต้องเปลี่ยนกิจวัตรของคุณค่ะ คุณแค่เปลี่ยนกิจวัตรให้เป็นกิจการ เพียงแค่เปลี่ยนที่โพสต์ค่ะ เปลี่ยนที่โพสต์จากที่คุณเคยโพสต์ที่อื่นมาโพสต์ใน PageQQ ก่อน มันก็สามารถสร้างรายได้ให้คุณแค่นั้นเองนะคะ ต่อให้วันนี้คุณชวนใครไม่ได้เลย คุณก็สามารถรับรายได้ข้อนี้ได้เช่นกัน แล้วรายได้จาก PageQQ มันไม่ได้มีแค่ข้อนี้ข้อเดียว มันมีทั้งหมด 5 ข้อนะคะ ซึ่งเจนจะอธิบายให้ฟังในคลิปต่อๆไปสำหรับคุณนะคะ ที่สนใจคนไหนที่ดูคลิปเจนอยู่ สนใจอยากร่วมทีมกับเจน ก็สามารถแอดหาเจนได้ทาง LINE นะคะ อย่าลืมใส่แอดนะคะ หรือมาทาง Facebook ก็ได้นะคะ เจนมีเครื่องมือ มีทิศทางที่จะนำพาให้คุณประสบผลสำเร็จ เราจะจับมือไปด้วยกัน เราจะสร้าง 20 ชั้นของเราให้มันเต็มไปด้วยกันนะคะ คุณไม่ต้องกลัวนะคะ แล้วถ้าคุณรู้ว่ามันดีขนาดนี้ มีเหรอคะว่าคุณจะไม่ชวน พ่อแม่พี่น้องเพื่อนญาติของคุณนะคะ มันเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้น 20 ชั้น มันเต็มอยู่แล้ว มันเต็มแน่นอนอยู่แล้ว ถ้าเราช่วยกันนะคะ เพราะนั้นใครสนใจร่วมธุรกิจสามารถทักหาเจนได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ